นะครับ หกนาฬิกา ห้าสิบห้านาทีเช้าวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ วันนี้ ก็จะไป รดน้ำต้นไม้ที่ หน่วยพิทักษ์ป่าเขาช่องลมนะครับ วันนี้มากันสองคน นะครับ มี โตโน่ ลีโอภิกขูผู้มักเมาแห่งบ้านนนเมาเป็นหัวลากนะครับวันนี้ผมขับ บิ๊กเอ็มมานะครับแต่แรกว่าจะเอามอเตอร์ไซค์มา สองคนแม่ลูกไม่ยอมให้เอามานะครับก็เลยต้องขับรถยนต์มา นี่นะครับ โต นำหน้าไปแล้วจอดทำอะไร จะจอดทำไมของมันไปแวะที่นี่นะครับ ศูนย์เรียนรู้ การเกษตรแนวทางพระราชดำรินะครับสรฟนะครับ จอดซื้อเลยของมันวะ ลองลงดูดิ